นาวินต้าวิ่งโร่หาแหวนหมั้นเตรียมงานแต่งไฮโซน้ำหวานรอบ 2 เป็นคุณแม่ลูกสองที่ยืนหนึ่งเรื่องความสวยที่แท้สำหรับไฮโซน้ำหวานพัสวีพยัคฆบุตรภรรยาของนักร้องหนุ่มนาวินต้าโดยเจ้าตัวเพิ่งคลอดน้องมาโก้ไปช่วงเดือนที่แล้ว และเป็นที่ฮือฮาก่อนหน้านี้ที่เห็นว่าจะเป็นภาพที่คุณแม่กำลังให้นมก็บอกว่าน้องมาโก้กินนมจุมากตอนนี้เจ้าเนื้อเลยทีเดียว งานนี้ก็โดนแฟนคลับโฟกัสผิดจุด ส่วนไฮโซน้ำหวานได้ออกกองเพื่อถ่ายแบบผลิตภัณฑ์ของตัวเอง งานนี้เธอมาในชุดสีชมพูฟูฟูฟอง ยาวลากพื้น ช็อตนี้ก็ทำเอาคุณสามีอย่างหนุ่มนาวินต้าเนี่ย เป็นต้องอึ้งในความสวยของภรรยาสุดที่รัก วิ่งหาแหวนให้วุ่นในกองถ่ายบอกว่า วันนี้เมียสวยมากระดับซุปตาร์จะขอหมั้นรอบ 2เลยล่ะค่ะ